สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม
19
ตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่โรงเรียนวัดคุยขวางตำบลคุยม่วงอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาทำโครงการที่มีชื่อว่า
หนังสือและยา
มามามาพาน้องสุขใจ ค่ะ เข้าไปข้างในโรงเรียนกันเชิญค่ะ
ตรงนี้ก็คืออาคารที่เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ตัวอาคารนี้ก็จะประกอบเป็นไปด้วยอาคารที่ห้องประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 ค่ะ
ประกอบไปด้วยคือห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และห้องพยาบาลค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูตัวอาคารที่เกิดเหตุไฟไหม้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับ ท่านผอเทวินบัวแย้ม และคณะครูจาก โรงเรียนวัดคุยขวางนะคะ ค่ะ ก็ต่อไปนะคะจะเป็นการมอบของให้กับทางโรงเรียนเลยใช่ไหมคะน้ำ
ของที่เรารับบริจาคมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทางโรงเรียนแล้ว
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสัมภาษณ์ท่านผอเทวินบัวแย้มนะคะ ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่เรามาเยี่ยมโรงเรียนวัดคุยขวางในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ก็จริงๆนะถ้าสมัยนี้ปุ๊บเนี่ย นักศึกษาหรือวัยรุ่นสมัยเนี้ยจะไม่ค่อยมองเห็นความสำคัญตรงนี้
เพราะฉะนั้น นักศึกษาชุดนี้มาเห็นความสำคัญเรื่องการศึกษาทางโรงเรียนทางนำตัวแทนโรงเรียนก็รู้สึกดีใจที่ยังมีวัยรุ่นสมัยนี้ยังคิดในเรื่องการศึกษาในทางที่ดีมองเห็นถึงตระหนักในเรื่องความสำคัญของการศึกษา แล้วเรื่องบริจาคสิ่งของนี่นะครับพอดีทางโรงเรียนก็ได้รับบริจาคจากหน่วยงานอื่นด้วยเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็ตั้งเป็นคณะกรรมการรับบริจาคเงินและสิ่งของทางผอก็มีหน้าที่ดูแลตรงนี้เฉยๆแต่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเรื่องสิ่งของตรงนี้เราจะมีคณะกรรมการอยู่ชุดทั้ง5คนก็มีท่านกำนันกำลังอยู่เนี่ยซึ่งเป็นประธานกรรมการการศึกษาเป็นประธานในคณะกรรมการชุดนี้แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่2คือผู้ใหญ่บวรนันท์เชื้อเพชรแล้วก็มีคณะครูอีก3ท่านเป็นกรรมการชุดนี้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ นอกจากจะ อิ่มบุญกันแล้วนะคะ ก็ ยังได้กำลังใจดีๆจากท่านผอมาให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ พวกหนูก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลย
ค่ะต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ จาก
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ที่มาจัดกิจกรรมดีๆให้โรงเรียนเราแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่ในนามคณะครูโรงเรียนวัดคุยขวางนะคะก็
ขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวร รายวิชาดุริยางค์ ทางวิจักรนะคะที่ได้มามอบของ บริจาคของ สิ่งของต่างๆนะคะให้กับโรงเรียนวัดคุยขวางเนื่องจากโรงเรียนวัดคุยขวางนะคะประสบภัยจากอัคคีภัยในครั้งนี้นะคะก็
ขอขอบคุณมากค่ะ
ร่วมมือกับทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขต การศึกษา 7 เปิดศูนย์ การเรียนเด็กพิเศษของโรงเรียนวัดคุยขวางนะครับ คือรับเด็กตั้งแต่อายุแรกเกิดถึง 18 ปี ทั้งอำเภอบางระกำครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก ให้น้องๆประชาสัมพันธ์ให้ถ้ามีเด็กพิการเด็ก ทุกประเภททางโรงเรียนก็จะรับ ในช่วงเปิดเทอมช่วงเดือนพฤษภาเป็นต้นไป
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก